ยังไม่ได้กลิ่นนั้นเลย ตั้งแต่พวกคุณเข้ามานี่พวกคุณขวางความเจริญนะ ไม่ใช่ไม่ใช่จะทำให้ประเทศชาติเจริญเลยนะ ใครจะเชียร์ก็เชียร์ต่อไปนะ
แม่สาวคนนี้พูดถูกใจ จริงๆเลยนะบอกว่าไอ้เต้ไอ้ไอ้เนี่ยนะโอ้โหมาขวางความเจริญแท้ๆกับไอ้รถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงอยุธยาเนี่ย นะครับเออ ตั้งแต่มาเนี่ยเข้ามาเนี่ยแล้วบอกว่าโฆษณาว่าตัวเองเนี่ยได้กลิ่นความเจริญได้กลิ่นความเจริญแต่สิ่งที่ตัวเองทำคือนี่คือขวางความเจริญโดยแท้เลย นี่ล่าสุดชาวอยุธยาก็ไปนะสั่งสอนนะครับเออ สั่งสอนในสสคนนี้นะถึงก็หน้าจ่อยแล้วยืนผงกผงกผงกหัวนะเห็นไหม เออ นี่ไง นะครับเลือกมาหวังหวังว่าจะได้กลิ่นความเจริญคือไม่ได้เลยมีแต่ขวางความเจริญนะ แทนที่เขาจะได้เจริญรุ่งหน้าเจริญนะเนี่ยกรมกรมศิลป์กรมอะไรเขาก็บอกมันไม่ได้ สถานีรถไฟมันไม่ได้อะไรเลยมันไม่ได้ไปขวางมันไม่ได้ นะไม่ได้ไม่ได้ไปบังทัศนียภาพอะไรเลยมันมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ลองนึกดูสภาพนะครับถ้าเกิดว่า สถานีรถไฟความเร็วสูงที่อยุธยาสร้างเสร็จเนี่ยนะโอ้โห นะจะเป็นเขาเรียกว่าคนเนี่ยจะแห่มาจากประเทศจีนนะ เพราะมันจะเชื่อมกันหมดนะครับรถไฟความเร็วสูงเนี่ยตอนเนี้ย มันจะเชื่อมไปทางภาคเหนือทางภาคอะไรก็จะเชื่อมโคทัวร์จีนก็จะขี่รถไฟเที่ยวกันมาเรื่อยๆเที่ยวกันมานะ เออ นะครับ เห็นไหมตอนนี้ที่ลาวเขามีรถไฟความเร็วสูง ไม่ใช่ความเร็วสูงหรอกความเร็วปกติแหละนะ แต่มันเป็นแบบหัวหัวหัวรถไฟความเร็วสูงนะ อืมโอ้วิ่งเชื่อมจีนลาวเนอะโอ้วิ่งจุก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 เนี่ยเศรษฐกิจคึกคัก นะครับเออถ้าเกิดมันมาเชื่อมนะถ้าเชื่อมไทยปุ๊บโอ้โหนี่รับรองว่านะอยุธยานี่ตลาดแตกซึ่งแอดมินไปมา ล่าสุดนี่ ตลาดอยุธยานี่คือแบบเงียบมากนะ เออ นะครับลองไปดูสิฮะตลาดอะไรตลาดน้ำอ่ะ <coughs> คือแบบ ใกล้ใกล้ล้างอ่ะ <laughs> ร้านนี่ปิดไปเยอะเลยนะตอนเนี้ย เออ ไอตลาดน้ำนานาชาติอยุธยานะโหร้านล้างเพียบเลย แต่เขาก็ยังเปิดอยู่นะอืม นะครับก็ลองไปดูไปเที่ยวกันดูนะ เออตลาดโก้งโค้งนี่ก็ล้างๆอยู่เหมือนกันนะก็ไปเที่ยวกัน นะ เออ นะครับลองไปเที่ยวดูฮะแล้วโอ้โห จะได้รู้ว่ามันล้างจริงไหมนะจะได้รู้ว่ามันคนน้อยคนเงียบจริงไหม นะเออเนี่ยแหละยุคเศรษฐาเนี่ยถ้าเป็นยุคลุงตู่นะโหป่านนี้คึกคักแล้ว เนี่ยรถไฟรถไฟความเร็วสูงก็เป็นนี่แหละผลพวงจากรัฐบาลลุงตู่นี่แหละ ใช่ไหมมีแต่กลิ่นความเจริญส่วนไอ้รัฐไอ้ไอ้ก้าวไกลมาไม่มีแทนที่ไปขวางในเรื่องที่มันควรจะขวางนะเออไม่ขวางเนี่ยมาขวางความเจริญเขา นะครับไอ้พวกเนี้ยนะ คนก็เลือกมันนะอืม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะชอบขวางความเจริญมากเหรอเป็นจระเข้ขวางคลองเหรอ นะ เออ นะครับมาขวางแบบตะพึดตะพือนะแลนบิดก็ขวางนะมึงจะมาขวางทำไมวะไอ้พิธาเงี้ยไม่เอาแลนบิดเอาแลนสไลด์มึงพูดมาได้ไงวะ ฮะ อันนี้ตัวขวางความเจริญของแท้เลย ไม่ได้มีความเจริญอะไรเลย นะ วันๆจ้องแต่จะขวางขวางอย่างเดียวกูเป็นฝ่ายค้านกูจ้องแต่จะขวางแทนที่มึงจะไปตรวจสอบอันที่มันอย่างอื่นนะ เออมีตั้งหลายเรื่องหลายราวให้ตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยนะครับ เออ เราไปตรวจสอบอีกทักษิณนะไปตรวจสอบไป นะ เออ นะ แหมนะแหมสงสัยไอ้พวกนี้มันคงแบบว่าไม่กล้าตรวจสอบทักษิณเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมันก็คงจะปองดองไงทักษิณมานะมันคงจะแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไอ้นี่มากเดี๋ยววันข้างหน้าเดี๋ยวเราต้องอันนี้กับทักษิณว่ะแล้วอย่าไปอะไรกันมากอะไรอย่างงี้ว่ะ <laughs> นะเออ กะแบบ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าจับมือสมานฉันท์เผื่อได้เป็นรัฐบาลร่วมกันอะไรเงี้ยนะ อืม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ